กันโลกกันลาบ่สมเจ้า สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่น้องครับผมยิ้มบ่ออก ยิ้มแง่อยาว่ากันเด้อครับผม นี่แหละ เนี่ยเป็นยังคือบ่อยากไปเฮ็ดน่ะนะ หล่อมากครับบอสนกขอบคุณครับขอบคุณครับ กันโลกกันลาบ่สมเจ้า ถ้าพงศกรผู้ให้เราไปสิรออู้เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับแก้มเป็นตะหอมเนาะสัน ยิ้มว่าออกครับผมบอสคนเก่งก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับเด้อนะครับ แต่งหน้าได้เลือดมากว่าสันว่า โอ้แม่นปะครับ ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกทีที่เจอขวัญใจ พี่น้องกินข้าวแรงไปเนาะครับทางบ้าน กินข้าวแรงหรือยังตัวจริงเสียงวิหกสวยหล่อทุกคนจ้ะขอบคุณครับสบายดีครับสบายดีพี่น้องเมืองลาวนำเด้อ พี่น้องคิดถึงนะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมยามถามข่าวเด้อ ยิ้มน้อยๆก็หล่อลูก นอกครับ มองหนีไหมครับมันตุย อือ แก้มตุยครับแก้มตุยเขาเอ่นว่าแก้มก็คือตะหมองหอมนะครับแก้มตุยพอขาล่ออยู่ในกลุ่มนะครับผมพอขาล่อในกลุ่มครับ หล่อมากเลยครับเสียงก็เพราะขอบคุณครับ ไม่มีแล้วต่อคนนี้หล่อที่หนึ่งอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับผม เฮ้ยคือย่องตะลุกไส้จากของแต่เนาะ กินข้าวแรงหรอปะครับกินเรียบร้อยแล้วครับผม พี่น้องรู้ป่าว่าเป็นยังไงนกคือเป็นบวมๆนะครับ นกกินปลาแดกหลายครับ กินโซเดียมทุกวันนะครับตับบักฮุงพี่น้องอย่ากินหลายเด้อนะครับนกกระจิบเผาๆลงแน่แล้วนะครับ บักลาขอเพลงขอความจากเจน่าหน่อยป่ะครับ ขอไหนนี่ขอตอนไหน แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ฝากคอมหอมแก้มพระเอกนก นะครับได้เลยครับหอมเลยครับหอมเลย หอมได้เสมอครับ